วายเสฝนตกลงมาเยาในก็เฮ็ดให้ท้องฟ้าในป่างสักลงไว้ค่ะเนาะพี่น้องเขาด้วยค่ะเด้อ ซ้อมซื้อเฮือนยีเปิ้นในก็เข้มนะคะ อันนี้เป็นหมู่บ้านเวียงหวายค่ะเนาะ เจเวียงฝางเจรอนเกียงใหม่เมืองไทยปอดเหนือในค่ะ ที่นั่นซ้ำเป็นจ้องเวียงหวายค่ะเนาะอันล้อมหันจิก มันเด่นเพราะแค่นีมดีค่ะมือไข่สันนิดๆ อันนั้นก็ เป็นตั้งวันปิ่นป่าหินวันเด่นค่ะเนาะ มีเมาไหนค่ะนั้น เป็นใน ตำบลม่อนปิ่นเอิ่งม่อนปิ่นเจเวงเมืองฝาง <coughs> อันนั้นซ้ำเป็นห้องยาฟางค่ะเนาะอันหันค่ะนะ อันเป็นเฮือนเตือกค่ะนั้น ตั้งปูนซ้ำเป็น วานโหไฟในค่ะนั่น นั่นจ้องโหไฟ อันนั้นจ้องมุสลิมโหไฟค่ะเนาะ ตั้งปุ่นก็เป็นตั้งตวนพึงปุ่นค่ะ ตั้งหนองผนังปุ่นค่ะเนาะ แค่นะคะในกลางหาก็หมอกคุ้มลง สมบฝึกลงไว้ กันนี้เขาไหวมาตั้งในค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นวัดพระธาตุนะครับ วัดพระธาตุวัดเมืองหวายวันตนหง ตึกเฮ็ดก็ค่ะเนาะไปเย้าทางยินแต่พ่อเย้าก็ติเฮ็ดป่วย แค่นะคะนะเพิ่นได้ย่อมสีตาสีหมอกปีมาได้แอบเลยคืนเอาค่ะอย่าไปหลุดต้านเอาค่ะเนาะ หมอมือเขาตึกมาเฮ็ดทางเฮ็ดผังมันอยู่ค่ะนะ ที่เพิ่นนี่ก็มีวิหาร วิหาราลง แคบนะคะ เพิ่นเตียกเงินเตียกคำไม่ได้เพิ่นตาสีแคบนะคะทางเหนือ อ่ากันในก็มันได้มีพระ แล้วก็มีกองโมแล้วก็มีวิหารนะคะเนาะขึ้นไรขึ้นก็แคบค่ะนะ ในสำตั้งลงกามัน